ดึงขึ้นรวด
นี่ มาแล้วครับ เอา
โอ้ดำปื้อเลยว่ะตัวนี้
สวยสวย ไปกัน เอา เก็บเข่าข้าง ลงเหลือกเลยใหญ่
แม่นลงเลย
แต่ว่าเดี๋ยวออกเลย
บ่เป็นหยัง
ถึงแล้วถึงแล้วเขาวางแหลมมาซื้อ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้ เอายากครับผม ไป
เอาไหมฝรั่งแหลม มันมีตะปูมาเลยตัวนี้
แม่น มันไปเดี๋ยวไว้นะ
นั่น โอ้ตัวใหญ่เลย
เดี๋ยว
พูดอะไฟจวดไปพุ่น
แหลมซ้อนอยู่ไส
โอ้ตายไปเต้ย
แหลมซ้อนเร็ว
เต้ยเต้ยเต้ย
มาแล้ว มาแล้ว
ไข่โลครับไข่โลครับ
โอ้
เอาขาแล้วขาแล้วไม่ใช่คิด
สวัสดีครับผมพี่น้องครับผมพอกันอีกแล้วนะกับบ่าวอีสานสายล่าครับผม กับการหาปลาไหลครับ ปีนี้เนาะประเดิมครับ ครั้งที่สองนะ ครั้งแรกมาบ่ได้ถ่ายคลิปครับ เป็นไงไอ้
ผู้หลายคนมันแหลมมันเดียวแหลมแทบบ่เขาเลยมันนี่
เราออกมาก่อนครับผม หมู่ผมตามมาที่หลังครับกับบ่าวเตยครับผม
เรียนหลายคน
หูเอียนหลายวะ บ่าวเตยนี่ออกแหลมไหมครับ ดื้อ คือเอาไปลองจ้ะ ไปเซิร์ฟให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะว่าสิมานเนาะ หาอยู่หากินครับพี่น้อง ช่วงอีสานบ้านเฮายาม แล้งๆครับผม สะหาแท่งปลาไหลน้ำสะเขาเจ้าที่ว่าสะแล้วนะครับเนาะเขาเจ้าเก็บปูเก็บปลาไปเบิดแล้วนะครับ มาแท่งเบิ่งนะครับผมเป็นประเพณีของทุกปีครับ การหาอยู่หากินแบบนี้ครับผม เบาสวัสดีพี่น้องเฮาแน่นี่ ครับผม ครับไอชิดคนเก่าอันนี้ไอ้วุฒินะครับนะซื้อเพิ่น ได้ตัวอะไร โอ้ตัวหนึ่งแล้วว่าสั่นบ้า เอาเดี๋ยวพาไอ้เบิ่งปลาไหลแล้วจะเข้าครับ กำลังนำอยู่นี่ตอนนี้ แท่งมาจากทางไหนมาพุ่นดิ
มาจากพุ่น อันนี้มันพูดหลายอยู่
โอ้ เอารุ่นพัดเพชรพ่อแสบๆนี่ตัวนี้นี่ครับ อ๋อ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเบิ้งครับมือนี่รับชมกันยาวๆครับว่าสิหมานบ่นะครับมือนี่ ติดตามน้ำกันครับเราหาหู้กันเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมโตแป๊บนึงครับสักครู่ครับผม
อยู่
โดนแล้วครับพี่น้อง กำลังมาสิลงเตรียมตัวครับ อายแล้วถือแล้วครับ เดี๋ยวรอลุ่นเบิ้งนะครับนะ บ่าวเตยบ่ลงน้ำครับเอาแหลมมาให้อายครับ วันสิเอามาแทงเอียงว่าแม่นตัวนี้ เดี๋ยวลุ่นน้ำกันครับ คือบ่สอนเนี่ยแห้งมา เฮ้ย
ส่วนบ่
ดินแห้งมา
บ่ดี
ตัวบ่ใหญ่มั้ง
งั้นถึกหวนติ
แม่นๆ ขันบ่ดิน
บ่ไหนถึงว่าหรอก
โอ้เริ่มหน่อยแล้วมา
เหนียวไหมเหนียวไหม
แหลมหน่อยอยู่ในถุงพายเลย
ไอ้
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับพี่น้อง
เอ๊ะ
ว่าตัวใหญ่ว่าซั่นบ้งซ้อนเอาแหลมหน่อยเสียบเลย ถ่าบักเตยกัน ใจเย็นๆ ขาวๆน่ะเห็นไหมเออ มันจังบ่หลายป้อง แต่มันบ่ทันได้ดิน โดนแล้วโดนแล้วพี่น้องมาหอดก็โดนเลยครับ
ไอ้คิดได้
ตาย
หมานขึ้นเลยครับ
ทักเป็นบ่เนี่ย
แหลมเห็นมาใหม่ๆแหลมหน่อย
แท่งใจ
เสียบกลางๆตัว
กลางตัว
ให้มันสอดแล้วก็ดึงขึ้นเลย
แล้วก็มึงหยิบขึ้นนี่
เออ ทีมงานหาอยู่หากินครับผม อีสานบ้านเฮานะทีมงานไทยบ้านครับผม หลังจาก ว่างการว่างงานก็มาหากินทั้งสี่แล้วครับพี่น้องการหาอยู่หากินนะครับนะ นี่ครับ หลุนเบิ้ง เสียวขึ้นมาแล้วครับ แต้มที่สองของอายเพิ่นนะ
โอ้โหไหม
ผมมันได้ลงครับ หูลางมันตัวน่ะ อายเรากับพึ่งมาเทียที่เท่าใดเนี่ย
ที่สองเหรอ
ที่สองที่สาม เที่ยแรกก็ไปฝึกวิชา
มาฝึกวิชาเลย กับอาจารย์เนี่ย เราไปทางไหนบุครับเดี๋ยวไปตามหาสิพ่อว่า พร้อมไหม
เจ้าก็ดึงตัวนี้ดึงนี่ขึ้นน้ำไหม ดึงแหลมตัวนี้ขึ้นน้ำ
เอาดึงขึ้นแหลมดึงขึ้น
เอาแหลมขึ้นรถ
เอา
จับดีไปเลยเอาแหลมขึ้นแล้ว โอ้ย ได้บ่เนาะ
คือมินเหรอวะ
ไอ้กูอะ
เอาซักลงไปอีก
คือมินเหรอวะ
เฮ้ย
รุดแล้ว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 รุด
โอ้ย
รุดแล้วรุดแล้ว
เนาะ
รุดแล้ว
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงเอียนขึ้นเทิง บ่แทงอยู่น้ำเหล้าเว้ยรุดก็ขึ้นแม่ไอ้
นี่โอ้ยเมียเลย
ขึ้นมา เอียนอยู่เอียนอยู่ในหู
เมียมือขึ้นแล้ว
โอ้ถือขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นเทิงขึ้นแล้วลงแล้ว
เทิงมินโพดหามเอ้ย
โอ้ย ลงล้างแล้ว
บ่อยู่นี่รอหูเนี่ย
โอ้ยหามเลย
มันอยู่ไสเนี่ยยินออกเลย ว่าอยู่ว่ะ เออนั่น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 อยู่หันละอะไรอ่ะ นั่นละ
แท่งมีนพอด
ตีนอยู่ไสตีนหูมันอยู่ไส นี่บ่
ลงอีก
โอ้ตกไงนะ
สิว่า
จ้าเอาแหลมเข้ามากันน่ะ
ตัวนี้อยู่ในมัน
บิดเล่นนะ
บิดไปเลย
แน่นเลยวะ แน่นได้บ่ดิน
มันคือบิดอยู่ นั่นน่ะ คือยังมันบิดเนี่ย
ถือหัววะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เสียม
เสียมถือ
เดี๋ยว
เอาทายมัน ขาดตัว ขาดว่าสิถือพี่น้อง จักสิแมนบ่ดอกครับ แทงมาบักไก่ อยู่เลิกเติบครับผม เอียนหยังคือบ่ดิน โอ้บ่แมน โอ้แมนอยู่แมนอยู่
มันคือหมุน
แมนอยู่แมนอยู่
มันคือหมุน
แหลมหน่อยมะ
มันคือหมุน
แมนอยู่ครับ โอ้
ใส่เยอะปะ
บ่รู้ว่า บ่ใหญ่ดอก พอดีๆ รุ่นแบบกำหัวสุดหาง ถึงหางว่ะ เอาแหลมขึ้นเลย
เลยปะ
ใส่สวย ดึงขึ้นรถ นี่ มาแล้วครับแหลมแรก ใส่ดีครับ
โอ้เสียบ่จับถึงสั่นเนาะ ไอ้แท่งแล้วดึงสิเลยปะ
โอ้ยกะย้อนแล้วเนาะ
มันสูงเนาะกูเฮ็ดให้มึงอยู่ไหม
เอา เก็บพี่น้องได้มาแล้วครับหมานมาแล้วประเดิม
ขึ้นไป
โอ้ยก็ตีน
นี่ยังวะ เดี๋ยว เย็นหน่อยวะ
ไม่ใช่กลาง
ใหญ่ไม้ครับพี่น้อง มาหนีครับ จักสิเป็นจังไดนะครับนะ บอกบ่ถือคือกันครับ ปีกายพ่อใดอยู่ครับสร้างนี่ นี่มี8ปลาไหลอยู่ครับ นี่ครับดินขาวๆสิ พุด หวยขึ้นมานะครับนะ นี่ หวยปลาไหลหลายอยู่ได้ไอ้นี่หู นี่หูครับหูไต่น้ำ มีท่านไหนมีห้อยคนมาหรอก เดี๋ยวเบิ่ง เอาเดี๋ยวลุ้นเบิ่งนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวหาหูกันครับ บ่เลิก
นี่ รับแล้วนะครับ อุ้ย
เฮ้ย แต่ไว้ก่อนแต่ไว้ก่อนยังอยู่อยู่
ไหลลงไปน้ำมัน
อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยว แหลมหน่อยอยู่ไสนี่
บ่ฮู้แล้ว
เอาแดมนี่แท่ง
ใส่สวย เดี๋ยว
หงาเขียวเลยนะ
ไปเลย เอ๊ะ
ไปเลย
เดี๋ยว เอา
โอ้ดำปื้อเลยว่ะตัวนี้
สวยสวยใส่สวยครับ
ตั้งสีออกจากหู
เอาไอ้เพิ่นได้นะได้ล่ะ เดี๋ยวถุง เอาเดี๋ยวลุ้นต่อครับพี่น้องเดี๋ยวแบตสิเบิดก่อนเซฟไว้ก่อนจังหน่อยหมานมาแล้วครับ
โอ้ ใส่งามอยู่มามันสิรุดอีก งามอยู่งามอยู่ ใส่งามอยู่มันสิรุดอีก
แหลมหน่อยก็เอากินเนาะ
โอ้ห่างนี่เดี๋ยว
ใส่ซ้ำเก่าละคิดว่าใส่ซ้ำ เจ้าจะเฮ็ดรุดอยู่หันบ่
ใส่
ตัวนี้
สูสี
อันที่ว่าอันแข้งน่ะยกขึ้นขึ้นยังไง
จะได้แหลม
นี่ก็เฮ็ดเสียซะ
ตลอดเลยดิ หลายเทื่อเลย
เอา ขาเอาไว้น้ำน้ำแหน่
ก็ต้องหอยข้อแล้ว
ดูมันก็นั่งมันมีกี่ตัวอยู่ฟังทางนี้ มีอยู่เสือกฟังนี่
ขุดเอาอย่างนี้นี่เลย
นั่นเดี๋ยวตัวนึง
เดี๋ยว
ฟังทางนี้ฟังนี้
คือว่าจะว่า
โอ้ใหญ่อยู่ดิ
ไง
แข่งกันเลย
แข้งได้แท่งมาเป็น
ถามออก
มันจังมันขับมือเลย
เอา ปล่อยไอ้คิดปล่อย
ไปเลย
เดี๋ยว โอ้ยคิดหอดแหลมหน่อยได้ป่ะ
เนี่ยที่ว่ามันรุดอ่ะ โอ้ยตกใจ
โอ้
โอ้
อู้
นี่
แหลมเจ้าขาดไปแล้วตัวนึง มองหัน
ก็บ่เอาใจละ
เกือบบ่ได้เลย โอ้ใหญ่อยู่เด้อล่ะ
อืม
กันอยู่แล้ว อันนี้ออกว่าอยู่เลย
โอ้ คือ
แค่ปวดจริงกันเด้อ
ขาดได้ไหมวะ
หูเอียนตัวนี้หูนั่นก็ได้
แม่นตัวนั้น
เปิดหูมันมั้งอะนะหูมันไปยังไงข่อยแทงบ่เป็นนะ เฮ็ดจังซี่
นี่ละไล่ข้างล่างเนาะ
ยังวะ
อะไรมันถึงเครื่องได้
จีนเด้อ นี่มัน ไป
เดี๋ยวหยุด
ซ้าย มามื้อนี้เดี๋ยวไปยันเด้อ
โดนอีกแล้วพี่น้องโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ท้ายกล่องซื้อหรืออยู่
อ๋อ ตากล้องเขาบอกเลยตากล้อง
บ่บอกกับบ่เว้าไทยโหลด
มีหน้าที่ถ่าย
ตากล้องมันเกือก
ตากล้องภาคบ่เป็นเลยนะ
บิดวะบิดแรงเลย
อืม
เลิกเติบอยู่
เครื่องแหลม ปีนี้เราแหงไปผู้เดียวเอาผู้เดียว
เราเสียนเนาะ
สร้างผู้เดียว ตามดีใช่ไหม ตัวใส่กัน
โอ้
ตัวยังอยู่
โอ้ใส่สวยอีกแล้ว
กะอะไรนี่เดี๋ยวยังอ่อนกะยังวะ กำลังเดี๋ยว
ใส่สวย ใส่
ไปดิ
เออปล่อยดิ ตายเหรอ
จะยังกัดเล็ก
โม
นาทีลุ้นระทึก
อู้ เป็นยังไงเลย
ซ้ำแขนดิตัวนี้
แหลมเสียบบ่สอด
ต้องกัน
งามอยู่
เอา เก็บเข่าข้าง
ตูดบ่ได้แหบ
ซ้ำสีต้มเนาะ
นี่ก็
แล้วการเบา
ทำซิมพะไงเอ้ย
ซ้ำซี โอ้โห ตีนอยู่ไหนล่ะ ฟังเนี่ย
มันดันน้ำขึ้นเลย เออนี่ขึ้นมาแล้ว
คือเหรอ
คืออะไรวะ
มันบ่วะ โมเมน
น้ำมันขึ้นแล้วเด่น
ลงจ่อย
ลงแล้ว
อย่าไปต้องมาถอยมาหน่อยถอยมา
เดี๋ยวนะหมุนมา
ลงเหลือกเลยไอ้
แม่นลงเลย
แต่บ่ทันได้ออกเลย
บ่ได้เนาะ
ถึงแล้วถึงแล้วโอ้วางแหลมมาซื้อ ไอ้คิดนะมา น้ำลึก
อุ้ยหลุดครับ
ฮะ
ขาดแล้วอุ้ย
โอ้ย
จะไข่ซ้ำซะ
เราไปสิมาซ้ำเลย
มันลงแล้วลงไปนี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ววุฒ มันขึ้นมาแล้ว
ย่ำเนื้อ มันขึ้นไปคุณวะ
ถอยถอย
โอ้ดินู่นนู่น
มีไฟปีไหน
ขึ้นมาแล้วมันดันขึ้นไป
ขึ้นไปหางไล่ขึ้นมาอะไรกันเนาะ
ดันขึ้นมา
โอ้สวยเลย อยู่ไปอยู่ไป
ลงแล้วลงแล้ว
มึงเนื้อ
ขึ้นมาแล้ว
เบิ้งเลยครับจำแหลม แหลมเมตรหนึ่งอะ มีแต่ใหม่ เอาด้วย อยู่ไต่ใหม่
โอ้ มันมีแต่โผล่มาเลยตัวนี้
แม่น มันไปเดี๋ยวไว้น่ะ
นั่น อุ้ยตัวใหญ่เลย
เดี๋ยว
พูดอะไฟจวด
แหลมซ้อนอยู่ไส
โอ้ตาย
แหลมซ้อนโล
เต้เต้เต้ เออ
เฮ้ย ติดสองครับพี่น้อง
ตายแดดอ้อม แดดอ้อมน้อง
โอ้ งานนี้
แหลมหา
งานนี้ต้องมีเฮ
เอาแหลมยังไงมา
โอ้คิดหอดไอออดวะ
เนาะมุดน้ำไหมมุดน้ำเอาไหม
ขาสี่เกเร
เตยมา
หมดเลย
ทีมต้นละคนบ่เคยเอาเสีย
นั่น
เออครับว่าไง ไอ้เรื่องแจ้งมึงไง
เลือดสอดเด้อตัวใหญ่เลยมันติดมิดสายติดหัวอยู่
ใส่อยู่วะ
อยู่มันอยู่เฉย มิดสายติดหัวอยู่
อยู่บ่เดิน
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเอายากครับผม ไป
เอาไหมพนักแหลม
โอ้บิด
เอามาลุ้นน้ำอายเพิ่นพี่น้อง ไว้โอ้ใหญ่บอนะครับผม ผักกินน้ำวันหนาวเมื่อกี้
เอาคือปิดอันเดียว
หนาวหนาวหนาว ยังไง
คือปิดอันเดียว
ลืมเข้า
เป็น โชว์ออกไปเลย ปิดตัวไป
บรรยากาศ
นี่มุดปะ
ก็มุดโลดถอดปานนั้นแล้ว
โอ้หมุดได้โดนน่ะ
แหลม
แหลมแหลม เอาของข่อยเอาเขียวเงาเงาอ่ะ
นี่เขียวไง
เอ้ยเงาอยู่
ตัวนี้มันใหญ่โพดมันฉีกมันเลยตัวนี้
ตัวนี้วะ
โอ้สีครับ
เจ้าตัวนี้
เอาละเรียบร้อย ยังพุดอยู่นึง
สวยวะ ใส่
นี่
สวยอยู่ จับไปดีกว่าดิ
ฮะ
นี่จับไปนี่ เออ
มาแล้วครับ เอาขึ้นดึงขึ้นเบิร์ดนั่นแหละ
ใส่ ใส่
เฮ้ยแทงรัดไปสิครับ
เว้ยเว้ยเว้ยก็เอาขึ้นเบิร์ดยังวะ
ใส่
เอามาพร้อมกัน
อยู่
ถือว่า เสียงนกเขาอะจ้ะ เสียงหน่อยอะ
ถือว่า
นี่อันนี้อันนี้นี่
ไปเลย ใส่ครับใส่โล่
ใส่ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ใส่โล่ครับใส่โล่ครับ
โอ้
เอาผ่าแล้วผ่าแล้วไม่ใช่อีก
เสียงอุยหุยไอ้ยกขึ้นอีกกันนะ หมกไงเลยครับตัวนี้ จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด
แหลมหน่อยนี่เอาอยู่
เว้ย ปาดหัวนะ อย่างไงครับ โอ้ ปีนี้มีแต่ของใหญ่ตัวนี้อยู่นี่ เข้าถุงก้อนจังว่าได้ โอ้เกียบขาดแล้วตัวนั้นไหม โอ้เรียบร้อย
แหลม3 วัน4 วัน
มือใหม่หมานมือจัดว่าเด็ดครับไอ้แล้ว เขา3 โลแล้วนั่นเหรอมั่งนั่น เอาติดตามต่อไปครับ ขึ้นมาพักเมียครับ
มันเป็นไงเหรอ
ถึงหัวเลย
อุ้ยนี่ดิ
นี่เด้
เพื่ออะไร เป็นหาหมอกันนี่เสร็จแล้ว
ยกกันเลยน้องนี่มั่งครับบ่นี่เห็นไหมเห็นหัวไหม
ต่ำกว่านั้น พี่ ต่ำจะถือว่าถือ
กัดมือ
ใส่ยังไงปะ
บ่
งามเกิน
นิดหน่อย
งาม มันมาเขาหูเขาแบบนี้
อยู่หนีตัวนี้อ่ะ หมด
กำลังสิรวยออก
เออมันมาติดโดดออกอ่ะ
มาเลยมาทายอ่ะ
ท้ายอยู่นี่
เบื้องเหนือ
ดูหัวมันด้วยอ่ะ
นี่เห็นว่าครับนี่เห็นปากมั้ยมั้ย
มันดูเรื่องทำนะ
ตะกี้ช่วงกันหน่อยกว่าครับเทียนนึงเว้ย
เรื่องคืองูครับกับ
บ่แล้วอันไปเฮ็ดเอียนนะเฮ็ดบ่เป็นเอามือแง่เข้าปากมัน มันมืนหลาย มันก็ขาบมือดิ
โอ้บ่หน่อยดิ
งามเยอะ
นู่นน้อยด้วย
สวยอยู่โอ้ตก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  เอา
ใช่ละคือดับแล้ว
แตะแตะ หนีบมือหนีบมือ
โอ้
บาดสิได้
ว่าที่ได้
กาสิไกล
ได้ ได้เพิ่นอยู่นี้ ถือสองครับพี่น้องงวดนี่
ครับฮะ
อู้นั่นโดนเลย ตายเลย บ่ดินเลย เอาเบิ่งตัวนี้เบิ่งบัดนี้ บ่ใหญ่หรอกก็ดีๆนี่แหละ
เรื่องปรับสองคืน
เนียนอยู่แห้งแห้งโพด
สวยอยู่ครับ ใส่สวยเอา เปิดให้นะ ตัวสำคัญเลย เมียมันว่า
ใช่นะ
เดินไปหัวหน้า โดนนี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่หู้ใหญ่ไหม โอ้โห ใส่สวยปะ โอ้เป็นตาหน่อยเลย หู้บักใหญ่หนึ่ง ตัวจำนี
เขาหูเขาว่า
โดดดองมาดิ ใส่สวย
ใช่สวย
นี่ครับผลงานน่ะ มือ ของอายเพิ่นอยู่ใส่บุญนี่ เนาะเก็บเดี๋ยวสรุปสุดท้ายครับผม ว่าสิได้ หลายส่ำใดนะครับรี่โดนอีกบ่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม แบตสิเบิดแล้วครับเดี๋ยวเก็บแบตไปก่อนมา นี่ครับ เด็ด เอาครับพี่น้องสรุปมือนี้ก็ พอสำนีเนาะไอ้นะ
ครับผมตรงนี้นะ
กับทีมงานครับผม เป็นไดเฮา
สู้สู้สู้
โชว์กันนะ รวมๆแล้วได้เยอะดอกเนาะ4 โลได้ปะ
5 โล
4-5 โล
4-5 โล
ประมาณนี้นะครับ เอา ไปพี่น้องเฮามากินต้มปลาไหลน้ำกันครับมื้อนี้ มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย ของหามาสดๆครับการหาอยู่หากินโดย อีสานบ้านเฮาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะยามแล้งหาอยากหากินเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่น
ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมครับจนว่าจบคลิปนะครับเนาะขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอดทักไอ้เฮามือนี้ ไปหาต้มโกโฮมพี่น้อง